ประมาณกี่โมงลูก
เนี่ยก็ออกจากนี่ก็ประมาณ 6:45 ผมเดินละ
ตอนเที่ยง
เดี๋ยวตรงนี้ ใช่แล้ว พอเดินพอเป็นพิธีใช่ไหมพอถ่ายวิดีโอใช่ไหม
วันนี้กูเหนื่อยจากช่างเอนะมันทำไม่นี่ เดี๋ยวพอแล้ว
<laughs> มาเดินเป็นเพื่อนปอวิระ
มาอัดวิดีโอด้วย มาอัดวิดีโอหน่อย
ประมาณนี้
นี่แสดงนี่เขาทำรั้วเอารั้วใหม่ทำรั้วใหม่
ที่นี่วิวดีนะคะป้า
ใช่
สาวๆสวยๆเพียบ
วิวดีเลย
ป้าก็ชอบพี่ป้าก็ชอบป้าชอบดู
บรรยากาศตึกก็ดี
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ป้าชอบดู
ดูบนท้องฟ้า โอ้โหเมฆไม่มีเมฆสวยกำลังสวยเลย
นี่
ดูสวยจริงๆเลย
ดูพี่นี่ไหวแล้ว
มหาวิทยาลัยทักษิณเดิมชื่อ วิทยาลัยวิชาการศึกษา
อ๋อ
ตั้งเมื่อปี 2500
เป็น วิทยาลัยครูมาก่อนเหรอป้าเอาไม่ใช่ด้วย
ไม่ได้ เมื่อก่อนตั้งชื่อครั้งแรกว่า2512ไม่55ปีอ่ะ
ค่ะ
55ปีนะ
ลง
67 2512ชื่อว่าวิทยาลัยวิชาการศึกษา
ค่ะ
โน่นวค
นู่น วอคอ
นั่นคือวค
ลุง
นะ
พี่ขอเลยไปเข้านั่งก่อนไม่ไหวแล้วเดินไม่ไหวแล้วนี่
เดี๋ยวเรา
เมื่อเช้าแล้วนี่ ดีพี่จนมา
เดี๋ยว ได้
<laughs> ใช
พักกันก็ได้
พักก่อน
่
พอปี2511 2551เปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
โอ้ จากนั้นปีพศ จำไม่ได้แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น
ค่ะ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
มสว
หรือว่ามสวแล้วก็วิทยาเขตสงขลาข้างหน้าก็จะเขียนว่า มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตสงขลาแล้วก็มีภาษาอังกฤษข้างล่างเขียนว่า สงขลาแคมปัส
อ๋อ
ปี 2551 เปลี่ยนชื่อ
เอาพี่ไหนดัง ถ่ายได้แค่นี้เลย
โอเค
ให
ไปแล้ว
ม่ยกฐานะจากวิทยาเขต
ขอบคุณนะครับมีน
เป็น มหาวิทยาลัยศรีมหาวิทยาลัย ทักษิณ
ค่ะ
สงขลา แล้วก็มีสองวิทยาเขต
ค่ะ
วิทยาเขตหนึ่งก็คือวิทยาเขตพัทลุง
ค่ะ
ในคณะนี้ที่เปิดอยู่ก็มีคณะ มนุษยศาสตร์
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์บริหารธุรกิจและ
ค่ะ ป้าขอ bye bye มีนก่อนมีน bye bye
นี่ไม่ไป
อ๋อเดี๋ยวมาเหรอ
ไปนี้
ค่ะ
แล้วก็คณะ นิติศาสตร์
ค่ะ
แล้วก็มีคณะศิลปกรรมด้วยนะ
ค่ะ
ศิลปกรรมมีการเล่นดนตรีมีการอะไรร้องเพลง
ป้าครบรอบแล้วอ่ะเหนื่อยแล้วอะ
อืม
งั้นเอาเท่านี้ก่อนนะป้านะ
จ้าจ้าโอเค
ค่ะงั้นป้าสู้ๆแล้วกันนะคะบ๊ายบาย
จ้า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 
บ๊ายบาย